สวัสดีครับ แบตเตอรี่รถยนต์เป็นแหล่งสำรองไฟฟ้าที่จ่ายไฟฟ้าไปยังระบบต่างๆของรถยนต์นะครับ และแบตเตอรี่รถยนต์มีความสำคัญอย่างไรนะครับ เราไปหาคำตอบได้ใน B-Quik ช่างรู้จริงกันเลยครับ
แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ โดยปกติแล้วมีอายุการใช้งานประมาณ 3-5 ปี ซึ่งสาเหตุการเสื่อมสภาพเกิดได้หลายปัจจัยครับ เช่น การเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทิ้งไว้ครับ การดัดแปลงระบบไฟฟ้าในรถยนต์ครับ หรือแม้แต่การจอดรถทิ้งไว้นานๆ สัญญาณแบตเตอรี่เสื่อมได้แก่ เครื่องยนต์สตาร์ทติดยาก หรือไม่ติดเลย ไฟในห้องโดยสารสว่างน้อยลง มีสัญญาณไฟเตือนที่หน้าปัดรถยนต์ครับ นอกจากสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานระบบไฟฟ้าในรถแล้วนะครับ แบตเตอรี่เสื่อมสภาพสามารถส่งผลร้ายที่บานปลายต่อชิ้นส่วนและระบบอื่นๆ ได้อีก เช่นไดสตาร์ท ไดชาร์จ เป็นต้น นอกจากนี้นะครับ ยังเสียเวลาและเสียค่าใช้จ่ายที่มากมายที่ตามมา เพียงเพราะแบตเตอรี่เสื่อมสภาพนั่นเองครับ
เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะครับ และถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ในรถยนต์ของคุณนะครับมีความผิดปกติหรือกำลังจะเสื่อมสภาพนะครับ มาให้ B-Quik ช่วยดูแลนะครับ และพบกับอัดได้ใหม่นะครับใน B-Quik ช่างรู้จริงในตอนหน้าครับผม